ต่อปีไหมแต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะใช้หลักการนี้ พอสามเหลี่ยมปั๊บ เขาจะเอาเลขล่างมาใส่
ครับ
เห็นไหมเขาจะเอา9มา พอสามเหลี่ยมตัวนี้เขาไม่ใช้เลยเขาจะใช้เลข8มา
ตัวนี้
ตัวนี้เขาก็น่าจะใช้2กับ4มา เลือกเอา แต่ผมเดาว่าเขาเอา2มานะ หรือจะเอา4มาก็ได้แล้วแต่ มันมีผลนะสามเหลี่ยมมีผลอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าต้นปีนี้เขาไม่เอามา แล้วก็ เราวิจารณ์ไปทีละอย่างเนาะแล้วก็มาดู5หลักแสน5หลักแสนปี66ออก2ครั้ง ปีนี้เพิ่งสตาร์ทงวดแรก และปี65คือไม่ออกเลย5หลักแสนคือไม่ออกเลยนะ ผมไล่ประวัติไปแล้ว นี้ปีที่แล้ว5หลักแสนนี่ก็จะใช้ เดี๋ยวนะแป๊บเดียว ปีที่แล้วจะดึง5หลักแสนมาออกงวดหนึ่ง
อันนี้5หลักแสนนะครับ
นี่แบบนี้ชัดๆเลย5หลักแสนของปีที่แล้วปี66แล้ว5หลักแสน แต่เวลาหวยออกเขาจะดึงเลข5มาอยู่นะ ออกเบิ้ล55ด้วยเห็นไหม
ครับ
แต่พอมางวด ถัดมาก่อนจะสิ้นปีอ่ะ5หลักแสน5ไม่มาเลยนะ มา097กับ91เห็นไหม แล้วงวดนี้ วัดกันนะแต่ตามผมเดาว่าออกต้นปีหน้า5จะมานะ
อืม
บนนะ5จะมาเพราะว่า1ยังเหลือเลขเก่า แล้ว5หลักแสนนะ ตัวเก่าเขาจะมาตัวส่วนมากคิดว่าแล้วเลขสเต็ปนี้ เดี๋ยวขอวิจารณ์กับผมคิดไปหลายอย่างแต่ว่าผมว่า5จะต้องมานะ ปกติน่าจะทิ้งนะ
ครับ
ถ้ามาพวกสองถ้า5มาแล้วก็ไม่ได้ยาก2 5 3 5 4 5อะไรไปแบบนี้ ได้ แต่มันมีข้อคิดอยู่จุดหนึ่งที่ผมเขียนไว้แล้วล่ะ แต่ว่าผมจะตัดสินใจว่าจะเอาอย่างนี้หรือเปล่าแบบนี้นะ ถ้าสูตรนี้เขาก็ศูนย์มาล่างเนาะศูนย์มาล่างปั๊บ เซตนี้เขามา ที่รู้กันบางคนทายถูกแล้วว่า สี่กุมาร จะแถมอีกกุมารอีกหนึ่งตัวเลขละเมอนี่ผม <laughs> แถมอีกตัวเลย
ครับ
อยู่ประมาณ ดีไหมเนาะ เลขบนเรายังไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้พร้อมกับ FC เอาแบบนี้ดีกว่าเอา ให้ไปคิดแล้วไปหาลอตเตอรี่เผื่อจะเหลือค้างแผงมั่ง ดีหรือเปล่านั่งคิดอยู่ แต่บางครั้งผมไม่อยากบอกบันไดนะตัวนี้ อยากไว้ดูผลงานก่อนสักงวดก่อนนะ ว่าหน้าค่อยว่าเราจะมีลุ้นไปอีกสัก3-4 งวดนะถ้าเราบอกไปก็ เดี๋ยวเขาก็ แต่ผมเขียนรองไว้เยอะอยู่แต่ว่าผมเลือกให้ แค่2 ตัว นะ ถามว่าถูกไหมไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกเป็นการสุ่มนะเป็นการสุ่ม แต่จะให้ดูออเดอร์ผมเขียนไว้เข้าๆมันจะชัดเจนหรือเปล่า แต่ว่าให้เลือกเอานะผมเดาไปลักษณะว่า บนน่าจะเป็นสี่กุมารนะเบื้องต้นนะ แต่ผมไม่คิดมากหรอก บางครั้งผมชอบแบบไหนผมก็เขียนไว้อยู่ แต่ว่าต้องเลือกเอานะผมยังไม่รู้หรอกว่าตัวไหนหรอก เลขที่ผมชอบอ่ะในกลุ่มถอดจากอาจารย์แม่นั่นแหละ ก็บางครั้งก็ตัวเก่าเนาะ สลับกันนิดหน่อย แต่ผมตัดสินใจว่าผมจะ mark ตัวไหนก็ mark ตัวเดียวอะตัวนี้ไว้ก่อนนะ ให้เขียนดูเข้าๆเนอะ ใครชอบตัวไหนก็ไปจัดเอา แต่ผมก็เลือกไม่ถูกหรอก ผมลองฉีกกันบันไดทุกอย่างที่ผมไล่ไปก็ลองฉีกดู ที่ผมโอเคประมาณแค่ตัวเดียวนอกนั้นยังไม่รู้ อันนี้รอ อันนี้บอเนาะ เอาแบบชัดเลยนี่ผมปล่อยตัวเลขแบบเข้าๆเฉยๆ
ไปเผื่อใครฝันดีนะ
ไปเทียบเอานะ โซนล่างก็อยู่แค่นี้ล่ะ กันไว้ทุกที่ทุกทางแล้วตัวชอบคือตัวเดียวตัวนี้ บนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวไหนนั่นนี่ ใครจะชอบยังไงก็ได้อยู่โซนนี้
ตัดสินใจยังบ่ได้
ตัดสินใจไม่ได้มาร์กไม่ได้ นะ เสียงมายังตอนนี้เสียงหน่อยเด้อ
มาอยู่